สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เราไปโฟกัสกันที่สถานการณ์ล่าสุดของเจดอนซานโชและดอนนี่ฟานเดอร์เบก2ตัวสำรองค่าตัวแพงนะครับ รวมกัน 108 ล้านปอนด์ 108 ล้านปอนด์แต่ไม่ใช่ตัวจริงในยุคของโอเลกุน่าโซชา มันเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณไปซื้อมา 108 ล้านปอนด์แต่คุณไม่ใช้เนี่ยนะ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นนี้นะครับ ผมเชื่อว่าแฟนผีหลายคนอยากจะระบายอัดอั้นความรู้สึกที่มีต่อโซชาเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ยอมใช้ 2 ผู้เล่นคุณภาพ 2 คนนี้ครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบกันอย่าลืมช่วยกัน support อีกา Channel กันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณซูซูกิ
ซูซูกิปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปี กับแคมเปญพิเศษ SUZUKI DEAL D DAY ออกรถซูซูกิทุกรุ่นวันนี้ ผ่อนอีกทีปีหน้า พร้อมรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาท และรับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท พิเศษสุด ทดลองขับรถยนต์ซูซูกิรับของสมนาคุณฟรีจำนวนจำกัด สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th
ในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในคู่ระหว่างอตาลันตากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจบลงไป2-2ครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าลูปนรกได้กลับมาเยือนแมนยูอีกแล้วครับ หลังจากที่เราทุกคนคงทราบครับว่าโอเลนาโซชายืนอยู่บนปากเหว หลังจากจบเกมศึกแดงเดือดที่แพ้ลิเวอร์พูลไป 0-5 อย่างดีที่ได้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันปรมาจารย์ลูกหนังของยูไนเต็ดเนี่ยมาประคองเอาไว้ได้ต่อลมหายใจเอาไว้ได้แล้วนัดต่อมา ลูกทีมของโอเลกุนนาร์โซชาทุกคนรวมพลังกัน บุกไปหักคอไก่ท็อตแนมฮอสเปอร์ถึงถิ่น 3-0 รูปเกมอาจจะไม่ใช่ในระดับสมบูรณ์แบบ แต่ก็ดีขึ้นกว่านัดก่อนๆ เรียกศรัทธาแฟนบอลคืนมาเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองคืนมา และที่สำคัญแมนยูไม่เสียประตูครับ ความมั่นใจอยู่เต็มกระเป๋า บุกไปเยือนอตาลันตาถึงบ้าน แน่นอนครับถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างอตาลันตากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาตรงๆนะฮะชื่อชั้นอะไรต่างๆนานาแมนยูดีกว่าอตาลันตาอาจจะเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของลีกอิตาลีก็จริงครับแต่คุณภาพของนักเตะเทียบกันปอนต่อปอนจุดต่อจุดตำแหน่งต่อตำแหน่งแมนยูดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะ แต่กลับกลายเป็นว่าอตาลันตาดูดีมากครับและควรจะชนะด้วยซ้ำไปถ้าแมนยูไม่ได้ความพิเศษจากโรนัลโดแมนยูแพ้ไปแล้วครับ เอาอีกแล้วนะฮะโรนัลโดต้องมาแบกความหวังของแฟนผีทุกคน แมนยูควรจะทำได้ดีกว่านี้ แต่สิ่งที่เราได้เห็นคือ รูปเกมในภาพรวมเละเทะดูไม่ได้ ขาดความชัดเจนในตัวเอง แท็กติกที่ซักซ้อมกันมา มันใช้ไม่ได้ในสนามจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นไม่ได้เหนือกว่าอตาลันตาเลย เกมแดนกลาง control ไม่ได้ปอป็อกบามีปัญหา เล่นในต่ำกว่ามาตรฐานเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ รวมไปถึงเกมรับ เปื่อยยุ่ยเป็นกระดาษทิชชู่เปียกน้ำเป็นไปได้อย่างไร ตอนที่มีราฟาเอลวารานถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่พอไม่มีวารานเนี่ยโอ้โห เกมรับของแมนยูเสียทรงเลยครับ เป๋ไปเป๋มาฮะแฮร์รี่แม็กควาย กองหลังค่าตัว 80 ล้านปอนด์เล่นเหมือนระดับ 18 ล้านปอนด์เท่านั้น มีความผิดพลาดตัวเองสูงมาก ไม่สามารถเป็นหัวใจของทีมได้ในเกมหลังบ้าน การแก้เกมก็ไม่ได้เกิดขึ้น การตัดสินใจของโอเล กุนนาร์โซชาไม่ได้สร้าง Impact ในแง่ง่าบวกครับยังดีที่ว่าโรนัลโดมาช่วยเอาไว้ แล้วโรนัลโดช่วยไว้กี่ครั้งแล้วฮะ เอาเฉพาะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย ถ้านับเฉพาะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโรนัลโดล่อเป้าไปแล้วถึง 5 ลูกจาก 4 เกมหลัง แล้วทุกประตูที่เขาทำได้ล้วนสำคัญที่สุดเลยครับอย่างเช่น เจอกับบียาร์เรอัลวันนั้น 90 บวก 5 เป็นประตูชัยเหนือบียาร์เรอัลนาที 81 ลูกตัดสินกับอาตาลันตาและอีกครั้งทดเจ็บครับซันโวสวยงาม ดึงแต้มจากอาตาลันตา มันต้องกี่ครั้งครับ ถึงโรนัลโดจะต้องแบกอะไรแบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้อีกนานเท่าไหร่ นี่นะครับคือเครื่องหมายคำถามของแฟนผี และอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่เป็นเรื่องที่ผมจั่วหัวเอาไว้ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดอนนี่ ฟาเบก เจดอนซานโช สองนักเตะระดับคุณภาพ ที่แมนยูไปซื้อมา แล้วทุกคนรู้สึกว่านี่แหละ น่าจะเป็นขุมกำลังให้กับแมนยูได้ ในระยะยาว ซื้อมารวมกัน 108 ล้านปอนด์ แต่สุดท้ายแล้ว 2 คนนี้ไม่ได้เป็นตัวจริงครับ เป็นเพียงแค่ตัวสำรองและเป็นเพียงแค่อะไหล่เสริมด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่แฟนผีไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมโอเลนาโซชาถึงไม่ยอมให้โอกาสดอนนี่ ฟราเบก เจดอนซานโช2คนนี้ เอาคนแรกก่อนเลยเจดอนซานโชที่ผีแดงไปซื้อมาจากดอร์ทมุนด์เจดอนซานโชรอโอกาสตัวเองมานานมากนะครับ3เกมหลังสุดทุกรายการเจดอนซานโชลงเล่นไปเยอะเหลือเกินฮะ เยอะแค่ไหนครับ3นาทีเท่านั้นมันเกิดอะไรขึ้น คุณไปรบราฆ่าฟันมากับดอร์ทมุนด์2ตลาด อยากจะได้ตัวเขาแบบโอ้โหอยากได้มากต้องการสุดๆทำทุกวิถีทางในการที่จะได้มา แต่พอได้มาแล้วคุณก็ไม่ยอมประคบประหงมเขาดูแลเอาใจใส่เขา โอเคอาจจะมีคำอ้างว่าไม่ค่อยฟิตร่างกายยังไม่ดียังต้องจับจังหวะการเล่นแต่คุณครับ นักเตะระดับเจดอนซานโชมันไม่ควรจะนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองฮะ มันสามารถลงมาลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วสร้างจุดเปลี่ยนได้สร้าง Impact ได้ทำให้ทีมเกิดประโยชน์ได้ และที่คุณซื้อมาเนี่ยคุณซื้อมาเพื่อการแก้ไขบริเวณริมเส้นโดยเฉพาะตำแหน่งปีกขวาที่มันยังขาดอยู่คุณจะได้ไม่ต้องใช้เมสันกรีนวูดนะครับที่เอาตรงๆเนี่ยเป็นกองหน้าโดยธรรมชาติและถ้าเขาได้ป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณแถวๆกรอบเขตโทษเนี่ยมันน่าจะเป็นการดีสำหรับแมนยูแต่กลับกลายเป็นว่าเจดอนซานโชไม่ได้ถูกใช้ ยังคงเป็นตัวสำรองอย่างถาวรแล้วทำไมคุณไม่ใช้เขาทั้งที่ก่อนหน้านั้นตอนที่เจดอนซานโชลงเล่นและช่วงหลังๆนะครับเราได้เห็นว่าเจดอนซานโชสามารถเติมมิติที่หลากหลายให้กับแมนยูได้เหมือนกัน อาจจะยังไม่จี๊ดยังไม่เปรี้ยงยังไม่ปังเท่ากับตอนที่เขาอยู่ดอร์ทมุนด์แต่มันมีแง่งามบวกครับสำหรับในเคสของเจดอนซานโชแต่โอเลกุนนาร์โซชาไม่เห็นครับ คือไม่น่าตกใจตรงนี้ว่าทำไมคุณไม่ให้โอกาสเขา แล้วยิ่งณตอนนี้คุณมาเปลี่ยนเล่นระบบหลัง3วางเป็นกองกลาง5คนมีฟูลแบ็ก2คนกองกลาง3คน จะเล่นกันลักษณะแบบไหนถ้าเล่นกันแผนนี้ ถ้าเป็น 3-5-2 นะเจดอนซานโชไม่น่าจะได้เล่นละฮะเพราะคู่กองหน้าน่าจะเป็นโรนัลโดแรชฟอร์ดหรือโรนัลโดกับกาวานี่ หรือโรนัลโดกับเมสันกรีนวูด แล้วเจดอนซานโชอยู่ตรงไหนล่ะครับจะมาเล่นเป็นวิงแบ็กเหรอมันไม่ใช่ครับยกเว้นคุณปรับเปลี่ยนมาเล่น 3-4-3 อ่ะโอเคคุณเล่นเป็นปีกเลยเอาปีกจริงๆอะไรแบบนี้หรือจะเป็น 3-4-2-1 แต่ไม่รู้ว่าโอเลกุนนาร์โซชาคิดแบบนั้นหรือเปล่า คุณลองคิดดูนะครับถ้าเจดอนซานโชในวันนี้เขาไม่ได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาอยู่กับลิเวอร์พูลอะ ลองตีต่างเป็นนักเตะของลิเวอร์พูล เจดอนซานโชเนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนกับโมซาลาห์ก็ได้นะฮะเราน่าจะตรงสเปคแล้วก็ตอบโจทย์กับความต้องการของเจนคล็อปด้วยหรือจะเป็นแมนซิตี้ของเป๊ป แมนซิตี้ของเป๊ปเนี่ยอาจจะใช้เนี่ยตำแหน่งปีกขวาเลยแล้วซ้ายเป็นแจ็คกิลิชตรงกลางเป็นฟิลโฟเดนก็ได้เป็นกาเบรียลเชซุสก็ได้ไม่ต้องใช้กาเบรียลเชซุสมาเล่นเป็นริมเส้นก็ได้สลับสับเปลี่ยนกับริยาดมาเรสคือจะเล่นตามตำแหน่งที่ตัวเองถนัดอาจจะมีการปรับบ้างแต่มันก็ไม่เยอะขนาดนั้น หรือจะเป็นการเล่นกับเชลซีตอนเล่นกับเชลซีเนี่ยลองนึกภาพตามนะฮะถ้าเจดอนซานโชอยู่ในมือของโทมัสทูเคิลโอ้โหเราคงจะได้เห็นว่าเกมรุกของเชลซีเนี่ยบุกกันมันสะเดาเร้าใจอย่างแน่นอน เล่นหลัง3กลาง4มีฟูลแบ็ก2ข้างกองกลางตัวรุก2หน้าเป้า1หน้าเป้าคือลูกากูซ้ายคือเมสันเมาส์และขวาเป็นเจดอนซานโชก็ได้เหมือนกับณตอนนี้ที่โทมัสทูเคิลปรับบทบาทให้คาร่ามาสันโอดอยเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรุกไงครับ ไม่จำเป็นที่ต้องไปเล่นตามริมเส้นและมันอยู่ที่ว่าคุณจะใช้เขาแบบไหนหรือจะเป็นสเปอร์ก็ได้ครับสเปอร์ด้านซ้ายมีซนเฮิงมินตรงข้างหน้ามีแฮร์รี่เคนและด้านข้างมีเจดอนซานโชเห็นไหมครับว่าเจดอนซานโชสามารถตอบโจทย์ในแผนงานของทีมได้หมดเลย แล้วเมื่อคืนนี้ที่เขาได้ลงเล่นนะครับแม้ว่าจะเป็นเวลาที่มันน้อยตอนที่เขาลงเล่นแทนที่บรูโน่ แฟร์นันด์สเราก็ได้เห็นว่าเขาลงไปปุ๊บสามารถสร้าง Impact ได้เลยคือ เขารอโอกาสนี้รอโอกาสที่จะได้เล่นแล้วจะฉายแววเด่นให้ทุกคนได้เห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยมันเหมาะสมกับพื้นที่ตัวจริงมากกว่าสำรอง เมื่อคืนนี้นะครับมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เข้าตากรรมการมากเขาลงไปกระชากลากเลื้อยบอลทางฝั่งซ้ายแล้วสามารถดึงมาเทนเดรูนกับดาวิเดซาปากอสตาให้หลุดออกจากตำแหน่งเสร็จปุ๊บเขามีการยัดบอลเข้ากลางมาให้กับดอนนี่ฟาเบกในการลุ้นทำประตู นี่คือมิติจากผู้เล่นเกมริมเส้นโดยธรรมชาติครับ มันก็น่าแปลกใจว่าทำไมทำไมและทำไมโอเลนาโซชาถึงเลือกที่จะให้เมสันกรีนวูดลงทำหน้าที่ในตำแหน่ง ริมเส้นฝั่งขวามากกว่าการใช้งานโจนาธานซานโชที่เป็นธรรมชาติจริงๆเมสันกรีนวูดเอาตรงๆเขาไม่ได้จะมากระชากลากเลื้อยไปถึงสุดเส้นหลังแล้วก็เปิดเข้ากลางมาเขาก็จะเป็นสไตล์แบบกองหน้ากึ่งปีกรับบอลมา ดวลตัวต่อตัวไม่ได้ตบเข้ากลางแล้วก็ยิงยัด หรือไม่ก็แปะออกหลังเล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้แต่โจนาธานซานโชมันเป็นปีกธรรมชาติ มันเป็นปีกที่จะคอยเลี้ยงกินตัวเป็นปีกที่จะคอยทำลายจู่โจมคุกคามแนวรับฝั่งตรงข้ามแต่ทำไมคุณไม่ใช้ อันเนี้ยมันคือการทำลายสภาพจิตใจของตัวนักเตะเหมือนกันตัวนักเตะเนี่ยคิดว่าไอ้ที่คุณส่งลงไปในสนามเนี่ย ผมสามารถเล่นได้ดีกว่านั้นนะ ขอให้นายเนี่ยให้โอกาสมาโยนโอกาสมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูและที่ผ่านมาในช่วงหลังๆสังเกตได้เลยโจนาธานซานโชเขาทำมันได้เห็นครับแล้วทำได้อย่างมั่นอกมั่นใจด้วย แต่โซชายังไม่ได้มีความเชื่อมั่นในตัวของโจนาธานซานโชแล้วคุณไปซื้อเข้ามาทำนั่นแหละครับคือเรื่องของโจนาธานซานโชนะ ต่อมาอีกคนนึงครับเป็นคนที่ผมเชื่อว่าแฟนผีสงสารเขาแน่นั่นคือดอนนี่ฟาเดเบก ดอนนี่ฟาเดเบกเอาตรงๆนะฮะเขามีความอดทนสูงมากครับแต่ความอดทนของคนมันจะมีขีดจำกัดครับ แล้วก็ไม่แปลกใจที่ณเวลานี้ในช่วงเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ดอนนี่ฟาเดเบกมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวจะไม่ให้เขาคิดแบบนั้นได้อย่างไรครับคือคนเรานะฮะ ซ้อมหนักมันซ้อมได้ ทุ่มเทแค่ไหนมันทุ่มเทได้ มุ่งมั่นแค่ไหนเนี่ยมันมุ่งมั่นได้ครับ แต่ถ้าคุณทำ3สิ่งเนี้ยทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วใส่เกินร้อยไปแล้ว แต่ ยังไม่ได้รับโอกาสสักทีนึงเนี่ยมันก็เกิดอาการท้อแท้ได้เหมือนกัน มันก็ไม่แปลกใจ ในตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับดอนนี่ฟานเดอเบกถึงปรารถนาในการย้ายทีมแต่เขากลับโดนขัดขวางโดยคนในของสโมสรโดยเฉพาะวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายที่ได้รับการติดต่อจากเอเวอร์ตันของราฟาเบนิเตส ซึ่งคาดกันว่าโซชาเนี่ยแหละครับไม่ยอมให้เขาได้ไปไหนเพราะลึกๆเองโซชาก็หวั่นใจว่าแผงกองกลางจะขาดความสมดุลถ้ามีตัวเจ็บตัวแบนสักคนสองคนขึ้นมา มันจะหาตัวแทนได้ยาก โซชาคิดแบบนี้แต่ดอนนี่ฟานเดอเบกเอาตรงๆเขาผิดหวังแน่ เขาผิดหวังที่ไม่ได้ไปไหนแต่ก็เก็บความรู้สึกเอาไว้ คือไม่ได้ปริปากบ่นครับคือลงซ้อมเหมือนเดิมซ้อมเต็มที่เจ้านายให้ทำยังไงก็ทำเจ้านายไม่ได้ให้โอกาสไม่เป็นไรก้มหน้าก้มตาซ้อมใหม่ เป็นแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันแต่ภาพที่เราได้เห็นกับดอนนี่ ฟานเดอเบกคือ เป็นได้เพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้น แล้วเป็นตัวสำรองที่ยากที่จะได้รับโอกาสด้วย โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีก มันมีโควต้าเปลี่ยนได้แค่3คนแต่เขากลับกลายเป็นตัวสำรอง choice อันดับที่4อันดับที่5แบบเนี้ย มันจะได้เล่นในเวลาไหนครับวันไหนครับยากมาก ซึ่งมันแตกต่างกันกับไอตอนที่โซชาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อที่บอกว่าดอนนี่ ฟานเดอเบกยังอยู่ในแผนการสร้างทีมขอให้รอโอกาสสักนิดหนึ่ง แล้วเขาจะได้รับโอกาสเองครับโซชาเคยพูดแบบนี้ ดอนนี่โอเคก็รับฟังแต่สุดท้ายอะไรครับ โอกาสยังไม่มาถึง โอกาสแบบกระปิดกระปอยแบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าโอกาสครับมันต้องได้เล่นแบบเห็นน้ำเห็นเนื้อและเห็นความต่อเนื่อง ไม่ได้เล่นแค่5นาที10นาที15นาทีไม่ได้เล่นแบบออกสั้นแต่วินาทีแรกแต่เวลาที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเขาเป็นคนแรกที่โซชานึกถึงมันต้องไม่ใช่แบบนี้และนี่มาถึง1ใน4ของซีซั่นแล้วนะครับ แต่ดอนนี่ได้เล่นเพียงแค่3เกมเท่านั้น แชมเปี้ยนส์ลีก1เจอกับยังบอยส์แต่โดนเปลี่ยนออกในครึ่งหลัง คาราบาวครับได้อยู่เต็มเกมเจอกับเวสต์แฮม วันนั้นได้รับคำชมครับเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ ส่วนพรีเมียร์ลีกล่ะผ่านมาแล้ว10เกมนะฮะ แต่ดอนนี่ได้โม่แข้งแค่เกมเดียวแล้วเป็นเกมที่เขามีเวลาอยู่ในสนามเพียงแค่6นาทีเกิดขึ้นกับในเกมเปิดตัวคริสเตียโนโรนัลโดในนัดที่ถล่มนิวคาสเซิล และยังไม่เห็นวี่แววที่ดอนนี่ ฟานเดอเบกจะได้รับโอกาสลงสนามตราบใดที่เฟร็ด แม็กโทไม่เจ็บไม่ป่วยไม่สายไม่ตายไม่หายไปไหน เฟร็ดกับแม็กโทก็จะเป็นผู้เล่นตัวหลักในสายตาของโซชา และนี่ยังมีมาติชกับปอป็อกบาด้วย เราจะให้ดอนนี่ ฟานเดอเบก ไปเล่นตอนไหนล่ะครับ ดูแล้วความอดทนของเขามาถึงขั้นขีดสุดแล้วนะครับ ผมบอกเลย ต้องย้ายฮะ ตลาดหน้าหนาวนี้คุณต้องไปแล้วถ้าคุณไม่ไปคุณก็จะเป็นตัวสำรองถาวรแล้วก็นั่งก้นด้านแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งนู่นนะฮะ ตลาดซัมเมอร์ซึ่งมันนานมากแล้วจะทำให้เขาเนี่ยสูญเสียความมั่นใจและสูญเสียตำแหน่งตัวจริงในทีมชาติด้วย ซึ่งก็งงไหมล่ะ108 ล้านปอนด์คุณเอามานั่งสำรอง ทั้งที่นี่คือตัว ระดับคุณภาพสามารถเปลี่ยนเกมได้สามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับทีมได้แต่คุณไม่ใช้อะไรครับเนี่ย นั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเรื่องของความคิดเห็นต่างๆนานาเชิญได้เลยครับแล้วก็อย่าลืม support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามครับและขอบคุณ Suzuki ปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ SUZUKI DealDDay ออกรถซูซูกิทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ
ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมาก่อน ได้เจอกับเธอที่ไม่เหมือนใคร